อยู่ดีมันผุดขึ้นมา
<laughs> มันมันเป็นเรื่องที่แบบเราคิดว่า เออเราอยากหาอะไรใหม่ๆ เพราะว่าเราเริ่มมีงานคอนเสิร์ตเยอะขึ้น เราเริ่มใช้อ่าแดนเซอร์หนักขึ้น แล้วบางคนก็บอกเอ้ยอยากเห็นอะไรที่มันแบบแหวกตลาดให้มันแปลกใหม่และอยากได้ ไม่ได้หมายความว่าคนเก่าอายุเยอะนะ แต่ว่าอยากได้แบบเด็กๆลองมาดูซิว่ามันจะสร้างสีสันและ energy แบบไหน เราก็เลยคิดมาว่าเอ้ยเราอยากรับแดนเซอร์ตอนต้นก็คิดว่าทั้งสองเพศแหละ คือชายหญิงเป็นหลัก แต่คิดไปคิดมาก็ต้องยอมแพ้พวกลำไยอดีอะไรก็ดีเขาเอาผู้ชายไปหมดละนะฮะแล้วแน่นอนเขามีงานทุกคืน มันก็เหมาะกับผู้ชายที่จะตะลอนตะลอนตะลอนไปแล้วเขาก็ค่อนข้างแข็งแรง เราก็เลยคิดว่ากลุ่มของเราเนี่ยส่วนมากแล้วคนดูอ่ะก็จะชอบดูอ่าเพศหญิงมากกว่านะถ้าพูดกันตรงๆนะเราก็จะเสิร์ฟให้ถูกกลุ่มเราก็เลยคิดว่า ครั้งนี้เราก็เลยจะ cast เฉพาะเป็นผู้หญิง โดยที่โจทย์ตัวแรกเลยที่เราคิดก็คือ แอล จี บี ที นะฮะก็คือแบบเป็นผู้หญิงอ่าที่มีรสนิยมนะอ่าทางด้านเหมือนอ่าที่เราชอบผู้หญิงด้วยกัน เพราะว่าเราทำยูริ นะฮะแล้วเราก็ represent เราอยากจะเป็น frontliner ของสไตล์ของยูรินะครับเราก็เลยจับกลุ่มนี้เป็นหลัก เราก็เลยเป็นที่มาของการค้นหาแดนเซอร์ครับ
การตีตลาดครั้งนี้มันคาดหวังมันกดดันยังไงบ้างเพราะว่ามันเป็นค่อนข้างใหม่มาก
คือไม่ได้คาดหวังจนถึงขนาดโอ้โหมันเป็นการทุ่มเททั้งชีวิตไม่ใช่ดูลักษณะวันนี้ก็ชิลกันทุกคน เอาเป็นว่าเราเราอยากจะเปลี่ยนความรู้สึกที่เราเคยทำมันไม่ใช่อีเวนต์ประจำหรอกครับ เราได้แค่สิบคนแล้วเราก็คงแบบไม่ได้ทำอีกนานแสนนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าอะไรล่ะ ที่เราอยากได้จริงๆอ่ะ คนที่อยากได้คือหนึ่งคนอยากมีอาชีพ สองคนอยากมีโอกาสใช่ไหมฮะสามคนอยากมีเงิน เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งโจทย์เลยเงิน เป็นสิ่งแรกนะฮะมีที่เนี่ยครับถ้าใคร cast ผ่านแล้วก็ชนะเลิศได้ห้าแสนบาทเป็นเงินสด นะฮะรองก็ได้สองแสนแสนห้านะครับหนึ่งแสนหนึ่งแสนแล้วก็อีกห้าคนนะฮะซึ่งไม่ได้ผ่านเป็นห้าคนสุดท้ายเนี่ยเรารับสิบคนสุดท้ายก็ได้อ่าคนละห้าหมื่นก็ใช้เงินสดเฉพาะรางวัลก็เป็นล้านแล้วนะครับมีการเก็บตัวอย่างเป็นทางการนะครับอ่าที่โรงแรมนะฮะอ่าเริ่มเช็คอินตั้งแต่วันที่สิบห้าอยู่ด้วยกันจน final วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเชิญทุกท่านนะครับเข้าชมได้ที่ เอ็ม จี ไอ Hall นะครับเราจะมีการจัดคล้ายๆประกวดนางงาม แต่ว่าเป็นลักษณะเวอร์ชั่นของแดนเซอร์นะครับแล้วก็จะมีกลยุทธ์ทางด้านการเก็บตัวที่โรงแรมนะฮะที่โซทวินเนี่ยว่าเราจะทำยังไงอาจจะมีกิมมิค คัดออกนะฮะเป็นระยะระยะนะครับโดยการตั้งความหวังว่าเราจะมี สามสิบ คนสุดท้ายในการเก็บตัวครับ มีขอบคุณสปอนเซอร์มีหากินเหมือนเดิมมีขายน้ำพริกด้วยอ่ะ
pattern นางงามเลยแพลตฟอร์มเดียวกัน
เออแม้ถ้านางงามแต่เป็นนางงามเวอร์ชั่นที่แบบอาจจะดูแบบบึกบึนหน่อย
อาจจะดูออกกำลังกาย active เยอะหน่อย
อ่าดูเต้นเต้นเก่งอะไรเงี้ยเน้นเต้นฮะเน้นเต้น
อย่างสิบคนที่เราต้องการเรามีสเปคในใจว่าอยากได้แบบไหนที่จะมาร่วมงานกับเรา
เอ ออยากได้ที่มันลักษณะเหมือนกับว่ามองแล้วมันมีออร่าบ้าง เพราะว่าอย่างน้อยก็เจริญหูเจริญตาคนที่ได้ดู นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องสวย หรือถ้าเกิดบางคนอาจจะแนวหล่อก็ไม่จำเป็นต้องแบบหล่อจัด อยากได้คนน่ารักอยากได้คนที่แบบทำให้คนตกหลุมรักง่ายๆไม่ต้องแบบคิดกันเยอะมองแล้วน่าเอ็นดูนะครับเต้นเป็นบ้างไม่เป็นบ้างไม่เป็นไรเพราะเราเตรียมทีมครูไว้ฝึกอยู่แล้วว่าเดี๋ยวเข้าบ้านเนี่ยเข้าโรงแรมก็ต้องฝึกหนัก ถึงหลังจากวันมะรืนนี้วันที่ยี่สิบสามเราประกาศสามสิบคนสุดท้ายสามสิบคนก็ต้องได้รับโจทย์ทางออนไลน์เพื่อจะส่งนะครับผลงานมาทางมามาเป็นคลิปให้เราดูอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีกิจกรรมทางออนไลน์นะครับเสร็จเรียบร้อยสิบห้าเนี่ยก็หิ้วกระเป๋าเข้าโรงแรมแล้วก็กลับอีกทีหนึ่งก็คือประกวดเสร็จนะสิบคนสุดท้ายจะต้องทำงานกับเราตาม contract ครับเพราะฉะนั้น ให้แบบ มีมีเสน่ห์ความเป็นน่ารักอ่ะ มันบอกไม่ถูกอ่ะมันมันมันอาจจะไม่ใช่ว่าเต้นดีที่สุดก็ได้เพราะว่าเต้นมันฝึกกันได้ขอให้มีอ่า สิ่งที่รักก็คือว่ารักในการใช้ชีวิตแบบเนี้ย นะฮะเอ่อรักในการนอนดึกได้ รักในการที่แบบเออวุ่นวายได้นะฮะรักในการที่แบบ เออเต้นซ้อมเต้นทีหนึ่งสองสามชั่วโมงโดยที่ไม่อิดออดได้ แล้วก็เป็นคนที่แบบ enjoy กับการทำงานสไตล์นี้ก็ก็น่าจะเป็นโจทย์ที่อยากได้ครับ
อืมแต่นอกจากรางวัลที่ได้คนห้าหมื่นแล้ว แต่ละเดือนเราการันตีรายได้ไหมครับตาม สร้างงานสร้างอาชีพของเรา
ตอนแรก ตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้การันตีว่าว่าจะต้องเท่าไหร่แต่ว่าด้วยด้วยศักยภาพของเราเราก็หางานให้เต็มที่นะครับแล้วเราก็จับเซ็นสัญญาเหมือนกับศิลปินทั่วไป นะฮะหกสิบ สี่สิบเราหางานให้นะครับที่เราจะเห็นแน่ๆนะฮะเรา support ทุกๆอีเวนต์เลยในการจัดคอนเสิร์ตอย่างตอนนี้เนี่ยเรามี snack ที่จะต้อง on on tour ไปตามร้านต่างๆนะฮะซึ่งตอนนี้เราก็เปิดขาย snack แล้วนะครับก็คือใน budget ที่จับต้องได้นะฮะสิบห้าเพลงหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนะฮะไปพร้อมวงดนตรีสดแล้วก็จะต้องมีสองในสิบเนี้ยตาม snack เพื่อเป็นแดนเซอร์ประกบอยู่นะครับมันจะได้ดูมีสีสันนะครับแล้วก็ คอนเสิร์ตชาลอต Possible สองวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมก็สิบคนเนี้ยเต้นหมดทั้งหมดแน่นอนไม่มีแดนเซอร์คนอื่น นะครับรวมถึงปลายปีก็อาจจะมีคอนเสิร์ตอิงฟ้าระหว่างทางก็ยังมีคอนเสิร์ตอีกรวมถึงโอเดซี่ในช่วงขัดจังหวะที่วงจะกลับมาจากเกาหลีเนี่ยเราก็จะให้แบบมีการเต้นแบบเพื่อ warm คนดูอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติแล้วก็รับเต้นทุกงานของมิสแกรนด์ประจำจังหวัดนะฮะติดต่อได้เลยนะครับเรามีแพ็คน่ารักน่ารักสิบคนไปไปเต้น Opening Dance ร่วมกับนางงามหรืออยากจะไปเต้นขัดจังหวะช่วงเดินชุดว่ายน้ำ เอาไปแล้วทำอะไรได้ทุกอย่างสิบคนแล้วก็รับเต้นตามห้างสรรพสินค้ารับเต้นเออสุกงสุกี้ถ้าติดต่อเราก็ไปนะฮะพร้อม พี อาร์ นะฮะเพราะเราทำหมดนะไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาเอาสิครับนะตีนงตีน้อยจะแข่งกับใครได้เลยฮะราคาแบบประหยัดมากนะฮะเต้นเสร็จพร้อมถ่ายทอดให้ด้วยเรามีเพจนะฮะสองล้านกว่าเรายินดีถ่ายทอดเป็นการ return มากกว่าการเต้นก็คือ พี อาร์ เพราะฉะนั้นเรารับงานทุกรูปแบบครับ